หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวน เขียดโมเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกับแกถูกฝนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงาน เล็มหญ้าอ่อนตามคันนา รุ่งแจ้งพอพุงภู ตื่นเช้าตรูรีบออกมา เร่งรุดไทยหุดนา รีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮา อาชีพเข้าแต่นานดน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือทายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง
หอมหอม
ตุงลุงตุงอะไรนะแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล
หอม้แห้งแห้ง
วออมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อ บ้านของ
เสร็จแล้วจ้า
เฮา
ปรุงเลยเนาะ ปรุงกันเลย พริกป่น ข้าวคั่วเยอะๆ มะนาว น้ำปลา ปลาแดก โจกโจกคุณชู ลาบเห็ดดิน เห็ดกอฝรั่ง น้ำลายแตก ใส่หอม ใส่พริกซอย ใส่ สะระแหน่เนาะไอ้บ่มีต้นหอมไม่ต้องใส่ แซ่บเสยสวัสดีค่ะพี่น้องจะมากินข้าวเที่ยงน้ำอายเด้อจ้าในเวลา 3:30เอ้ย ข้าวเหนียวจนสาวฮ้อนนะจ๊ะเนาะ ลาบ เห็ดดิน ใส่กรอกจ้ะแจ่วปลาแดกที่เหลือผักสวนครัวแล้วก็พริกหวานเนาะพี่น้อง บรีรอเด้อมาเด้อจ้ะเด้อ คำใหญ่ๆเนาะ
กระโดนและ ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของ
หอมข้าวคั่ว
คนแลงแห่งแผ่นดินห้วยบึงหนองแห่งเหือทายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินทายนับวัน จะกลับกลาย
บอกได้คำเดียวไผบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บ
ตุงลุงตุงอะไรนะแตรลุงตุง เสียงแคน
หิวข้าว
แล้วอ่อนที่แล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้าน ของ
กินข้าวนี่ สาดตลอดเลย หอมแดง ยำเข้าไป เผ็ด เอาออกก่อนเดี๋ยว เผ็ด เผ็ด แซ่บอีหลี บ้า Enjoy with me. เผ็ด เผ็ด อร่อย พ่อใหญ่มา ส่งกาแฟ บอกแป๊บนึงแป๊บนึง ก็คือเผ็ดแท้ ผักจนสิเซางามแล้วจ้ะ เวลากินเผ็ดไปเนี่ยหุบปากบ่ได้เลยจ้ะ มันก็สิเสียงดังในจังหน่อยเนาะ ปาก เผ็ด จำไปแดกตอน จนเหี่ยวเพื่อจะกิน หวาน เผ็ด ช่วงนี้ก็สิกิน เห็ดเกือบกูมื้อ เบิ่งทรงแล้ว 15นี่บ่ได้เดินทางหรอกจ้ะ เดินทางบ่ทัน แซ่บจ้ะ อีหลีมื้อนี้น่ะสิซักพื้นให้ฟัง มีแนวเว้าให้ฟัง แต่เวลากินเผ็ดๆมันเว้าบ่ได้ กินอย่างเดียวเนาะ อีกอย่างหนึ่งไอ้ลืมว่า ไอ้คั่วพริกเอง ถ้าพริกจืดนะ ของ อย่างนะ พริกป่นของไร่ทิพย์อ่ะ คือบ่เผ็ดปานใด อันนี้เจ้าของคั่วเอง เผ็ดจ้ะ นำเข้าไป ทำงานเป็นทีมเนาะ เอามือเนี่ยยัดเข้าไปแบบนี้ หอมนี่ก็เผ็ด คนเฮาบ่ตกจ้ะทางอายุ อยากให้อ้ายไปเก็บบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ป่า พี่น้องจ๋า อ้ายบอกเด้อ ตรงอ้ายอยู่นี่นอกจากแบล็คเบอร์รี่บ่มีหยังเลยอะ กระเทียมป่า ผักเสี้ยน บ่ได้เก็บนำเพิ่นดอกจ้ะ บ่มี บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ เอ้ย บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอร์รี่ บ่มีจ้ะ มีแต่ในสวน เพราะงั้นเพิ่นก็ยังบ่ว่างพาอ้ายไป อยากไปตั้งแต่เชอร์รี่ จนมันหมดยามมาละในสวนนะ น้อง หมดจ้ะ นึ่งข้าวส่ำนี้แต่ละมื้อ เพราะว่าอ้ายบ่ได้กินข้าวคู่มื้อ แม่นมันแข็ง อ้ายเสียดาย นึ่งกินมื้อใดอยากจั่งแซ่ อ้ายมักกินเส้นขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวแน่ พอแล้ว ไส้กรอกนะ แซ่บ เพิ่นเฮ็ดอ้าย ศีรษะ ศีรษะปานเบิ่งหนังเอ็ก เผ็ดแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ